โอเค ลูกกินนมแล้วแบบน้อง1 เดือนนอนบิดตัวแล้วแหวะนมสำลักออกปากออกจมูกเป็นลิ่มแบบบูด น้องกินนมแม่เข้าเต้า ลักษณะ แหวะนมที่ปกติก็คือแหวะนมที่เป็นลิ่มๆคล้ายนมบูดที่คุณแม่พูดเนี่ยแหละค่ะ จริงแต่เราพูดแบบนี้ปุ๊บมันจะดูน่ากลัวจริงๆแล้วมันคล้ายกับน้ำเต้าหู้ไหมน้ำเต้าหู้ละกันนะคะลิ่มๆแบบคล้ายน้ำเต้าหู้สีขาวนี่คือแหวะนมปกติแม่ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าแหวะนมที่ไม่ปกติคือแหวะนมที่ปนเลือดแหวะนมที่มีสีเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะผิดปกติค่ะ ทีนี้ บิดตัวแล้วแหวะนมสำลักออกปากจมูกให้อุ้มหัวสูงสักพักหลังกินนมสักพักเนี่ยของพี่แกนคือ30 นาทีนะคะ นะคะ บิดตัวต้องดูว่าบางทีกินนมแม่เข้าเต้าเนี่ย เด็กอ่ะ เขาชอบดูดบางทีเขาไม่ปล่อยเต้าทั้งที่เขาอิ่มแล้วแม่ก็อาจจะต้องให้ดูด นมที่เคลียร์ออกไปแล้วก็ได้นะนมที่แบบพอน้องดูดเต้าอิ่มแล้วซ้ายขวาดูอิ่มแล้วแต่ยังอยากดูดต่อเอาดูดนมข้างที่ไม่มีน้ำนมก็ได้ค่ะนะที่น้ำนมออกไปหมดแล้วเนี่ยค่ะช่วยนะคะ โอเค น้องแปดกว่าหัวร้อนแต่วัดไข้ไม่ขึ้นอันนี้ควรพาน้องไปหาหมอหรือเอายาลดไข้ให้น้องทานหรือเปล่า8อะไร8 เดือนนะหรือแบบคือเด็กอะหัวร้อนได้ <laughs> ไม่ได้หัวร้อนแบบอารมณ์ร้อนนะ เด็กทารกเนี่ยจะหัวร้อนเพราะว่าอะไรรู้ไหม ต่อมเหงื่อมันอุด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 อยู่ที่หัวมันไม่ใช่อุดมันเป็นอยู่ที่ศีรษะลูกซึ่งศีรษะเด็กเขาจะขยายเยอะต่อมเหงื่อมันก็เลยแต่ตอนนี้มันยังเป็นเด็กมันก็เล็กๆต่อมเหงื่อก็เลยอัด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 อยู่ในเนี่ยหนังศีรษะทำให้มันมีการระบายความร้อน มาพอมันมีการระบายความร้อนออกมามันระบายความร้อนไม่ดีก็เลยทำให้หัวร้อน ถ้าหัวร้อนวัดไข้ไม่ขึ้น วัดหัวร้อนวัดไข้ไม่ขึ้น ไม่เป็นไรไม่ต้องไปหาหมอค่ะการวัดไข้สำคัญมากแต่ต้องมั่นใจในอุปกรณ์นะถ้าจะให้ดีถ้าพี่แกแนะนำนะคือที่บ้านเราต้องมีประหลอดดิจิตอลกับประหลอดที่ดูเองอะค่ะประหลอดที่เป็นประหลอดโบราณอะค่ะ ประหลอดที่โรงพยาบาลใช้ไม่ใช่โบราณนะคะที่ต้องอ่านค่าเองอะควรมี2ตัว เพื่อไว้ calibrate เครื่องมือหรือว่าตรวจสอบเครื่องมือที่เรามีว่ามัน คือเอาจริงเราก็ไม่ค่อยมั่นใจพวกอัตโนมัติตัวพี่กันอะนะคะก็จะวัดถ้าวัดได้ถ้าให้ดีคือวัด เมื่อไหร่ที่ซีเรียสเนี่ยจะวัดสองอย่างนะคะก็ครั้งนี้ต้องเอาแบบประหลอดธรรมดามาลองเหน็บหน่อยนะคะ ก็คือไม่เป็นไรนั่นเองค่ะไม่ต้องให้กินยาลดไข้ไม่ต้องหาหมอถ้าวัดไข้แล้วไม่ขึ้นแต่ต้องมั่นใจว่าเครื่องมือใช้ได้ถูกต้องไหมค่ะโอเคขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะใครเข้ามาที่หลังก็กดทักทายพี่กันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ